โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ แล้วก็อยู่กับผม 299x เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซต perk เซตนี้เลย เซตแบบคามุยนะครับ แบบว่ากระโดดไม้แล้วแบบหายเลยหายตัวอะไรแบบเนี้ย perk แรกนะครับก็จะเป็น นี่เลยเบรกนำโชคกัดปาก แล้วก็เต้นกันหน่อยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรปาดเปรียวนะครับ เต้นกันหน่อยเนี่ยเวลาที่เรากระโดด ออกจาก พวก แผ่นไม้อย่างเงี้ยมันจะไม่มีรอยเท้านะครับเป็นเวลา 30 วิเบรกนำโชคเนี่ย เวลาเจ็บนะครับมันจะไม่ทิ้งรอยเลือดแล้วก็รอยขีดข่วนเอาไว้นะครับเป็นระยะเวลา 60 วินาทีนะครับก็เอามา combo กันนะกับปราดเปรียวนะครับ เนี่ยเห็นปะ เต้นกันหน่อยนะครับจะไม่ทิ้งรอยเอาไว้ประมาณ 3 วินะครับ3 วินาที แล้วก็ผม เอามา combo กับปราดเปรียวนะครับมันก็จะ แบบว่าอย่างโหดอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมมันเลย ไหนวะ หยอกกันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน มาเดี๋ยวผมล่อเลย เดี๋ยวใช้ให้ดูเลย พับมาตันหน้าแล้วก็ดัมเทค ขามุย <laughs> เอาหา เหี้ย หาไม่เจอดิ เฮ้ย เอาแม่งช็อตโดนเฉย โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามเดินนะ เดินแบบให้ไอ้ ปาดเปรียวเนี่ยมันรี <coughs> ฉีกครับ ชิบหายแล้ว หลบสวย71 72ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน71 72โอ้โหเข้าไม่ทัน โอเคปัดเปียวเราลีแล้วครับ โอ้กระโดดทันไหมวะ โอ้โห โอ้ไม่น่ากระโดดเลยเหี้ยน่าจะวิ่งผ่านไป มันมาแล้วเพื่อนปล่อย เหมือนจะไล่เพื่อนนะ โอ้โห เอาวะ เพื่อนแม่งจุกอย่างคม เราก็ยืนดูไปครับ ไฟไม่ต้องปงไม่ต้องปั่นมันแหละ เฮ้ยทางนี้มาไล่หน่อย ไอ้เหี้ยไม่สนใจวะ ยังไง ประตูเปิดแล้วนะเฮ้ยช็อตอะไรวะน่ะ อุ้ยไอ้แชนติไม่มีตู้เข้าด้วย เอาหา เอ้ย ก็จะตีไกลเกิน ไม่โดน อุ้ยเชี่ยโนวันขั้น3ชิบหายแล้ว เอ้ยทำไมเสียงเพลงขึ้น71 72 73 74เอาเชื่อไม่ตามเลยว่ะ กลับไปซ้ำคนเดิม โอเคตามเป้า อยากใช้ perk ว่ะ พับเลย นี่ไง คามุย คามุยแบบวิชาคามุยแบบ 300% เอาหา หาเหี้ยหา ถึงกับช็อตหาเลย อุ้ย โอ้โหเจอกูเฉย เจอปะ ไม่โดน โอเคครับผม GG ไม่รู้ว่าเฮ้ย ไอ้เชี่ยเราจะบอกว่าไม่รู้ว่าฆาตกรตัวอะไรเลย กระดิ่งเงียบวะเนี่ยอ๋อเรียบร้อยกระดิ่งเงียบ ชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โหเหี้ยพุ่งมาไวเกิน กูขามุยละจังหวะเนี้ย ไม่เจอกูหรอก ไม่เจอ โอ้โหมันเป็น perk เรื่องเป็นเซต perk ที่โหดมากเลย ไอ้เชี่ยมา โอ้ถ้า นี่ไง ขามุย ไอ้เชี่ยไม่มีที่หลบอ่ะ ขามุยไม่ได้ เสียไม้ หลอก หลอกก็เฮียแล้วทีเนี้ย หลอก เฮ้ยหลงหลง หลอกเชื่อหลอกไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยสวย หลอก ไม่ได้ เบรกนำโชคเราทำงานครับมันจะไม่ทิ้งรอยเลือดนะ สวยโอ้หัวกูโผล่ขนาดนี้ยังไม่เจอ เฮ้ย โอ้เหี้ย อย่างหลอนเลย มาดิ หายตัว โดนกูหายตัวแล้วมึงอะ ไม่เชื่อแต่มีรอยเลือดเบรกนำโชคหมด เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น โอเคกัดปากก็เป็น perk ที่สำคัญนะครับสำหรับเซต perk แบบใส่เนียนอะ ถ้าไม่ใส่กัดปากมานี่คือแบบ ใช่ไม่เนียนเลยนะ เสร็จแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย มาปะ ไปเลยลุง ลุงวิ่งเข้ามาทำไม โอ้โหอ่ะ เชี่ยเพื่อนตายทันไหมเนี่ย มันมีโนวันด้วยนะครับ ทันนะวะ โอ้ยเหี้ยไม่ทันมาแล้ว ชิบหายแล้ววะ อือหือ ขามุยไม่ได้ไอ้เหี้ยที่มันโล่งเกิน มันเห็นตัว ทันนะวะเนี่ย หน้าต่างไม่น่าทันโหเดินโคตรไว เรียบร้อย <coughs> เหลือเพื่อน ไอ้เหี้ยก็ตามหลังมาแล้วเพื่อนมึงดูวะน่ะ <laughs> ลุง71 72ไปดิ เรียบร้อยครับ โอเค ก็ GG ครับผม ไอ้เหี้ยไม่รอดว่ะ ก็ GG นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณเท่านี้แล้วกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะ ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย